ข้างนอก อยู่ข้างนอก
ใส่ละ ไอ้แว่งนอนอยู่ไส ใส่ละ หลานข่อยนอนอยู่ไส นอนหลับบ่ นอนหลับ เป็นจั่งใดบักหล่า ไคแน่ล่ะบ่ ไคแน่ล่ะบ่ ฮะ ฮะ ไคแน่ล่ะบ่ลูก
หัวฮ้อนอยู่บ่
บ่ ยาไข้ชัก
เอามาอยู่ เอามาอยู่
หัวฮ้อนอยู่ไหม
หัวฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนอยู่บ่หัว ก็กำลังห่ม ไข้ ไข้ ไข้